ขาใหญ่ใส่แล้วไม่มั่นใจทำไงดีมาดูกันครับ นี่นะครับกางเกงยีนรีวายนะครับตัวนี้ ลูกค้าซื้อมาเนี่ย ถามว่าใส่ได้ไหมตอนแรกก็ถือว่าใส่ได้นะครับแต่บังเอิญแบบว่าลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าขามันโคร่งมันใหญ่ไปนิดนึงนะครับเขาเลยส่งมาให้ผมรัฐแมชชีนนะครับทำการเก็บขาในให้เพื่อให้เป็นกระบอกเล็กเข้ามาอีกนิดนึงนะครับเป็นกระบอกกลางๆว่างั้นเถอะมาดูกันนะครับว่าผมต้องเริ่มอย่างไรแบบไหนมาดูกันครับก็ขั้นแรกก็คือรื้อขาในออกก่อนนะครับ นี่ ก็หลังจากรื้อขาในเสร็จแล้วนะครับเราก็มาหาตำแหน่งนะครับว่าจะให้ขากางเกงยีนตัวนี้เนี่ยเล็กเข้ามาขนาดไหน ก็ตัวนี้นะครับลูกค้าต้องการให้เข่าเนี่ยอยู่ที่เก้านิ้วนะครับ อ่านี่หัวหัวเข่านะครับ เก้านิ้วส่วนปลายเนี่ยลูกค้าต้องการแปดนิ้วนะฮะ นี่แปดนิ้ว อันนี้คือขั้นตอนการวาดขาในนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนทับคิ้วนะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากเข่าสิบ ปลายเก้าตอนนี้เหลือเข่าเก้าปลายแปดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือส่วนที่ได้เอาออกไปนะครับเพื่อให้ขากางเกงตัวนี้เล็กลง